เอาสิเอาก็ซุปผักลาวยังอร่อยกันไม่เลิกเลย วันนี้มาเป็นยำจีนลาว แต่บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ ไม่แพ้กันเลยทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากเรามาเตรียมน้ำยำกันก่อนก็มีกระเทียมสับนะครับงาขาวคั่วนะครับที่ไปบุบเรียบร้อยแล้วขาดไม่ได้เลย ผงพริกหม่าล่าครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับชูรสน้ำตาลนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงาครับ อย่าปรุงเค็มจัดจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเรามาเตรียมตัวน้ำมันนะครับ ผมจะใช้นะครับมันหมูไปเจียวน้ำมันครับ รับรองว่าอร่อยกว่าต้นฉบับแน่นอนครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำน้ำมันนะครับ แล้วก็กากหมูใส่ลงไปเลย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้น้ำยำแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับ ความเข้มข้นน่าทานเอามากๆเลยครับ เสร็จแล้วเรามาเตรียมยำกันก่อนครับ ก็มีผักตามที่เราชอบเลยไปลวกให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นมันเทศลวกนะครับ แล้วก็ขาไก่ที่ต้มไม่ต้องเปื่อยมากนะครับ พอให้ได้แทะได้ดูดกันครับ แล้วก็ใส่น้ำยำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องทำจานที่ 2 จานที่ 3 แน่ๆเลยครับเพราะรสชาติอร่อยเข้ากันจริง ๆ ครับยำจีนลาวไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ